อันนี้ก็กด
โอ้โห พาไปได้แล้วคอขาว หันทุ่ง
ครับผมอีกหนึ่งแต้มครับผม ไปแล้ว
ของท่านเลยเหรอ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yoshi Fishing ครับผม วันนี้ก็พาทุกท่านมาตกปลาที่บ่อ88ครับผมดอนพุทราครับผม วันนี้ก็มากับน้าเพลินเช่นเคยครับผม
ครับผมกราบสวัสดีครับสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนครับวันนี้ก็ มาตกปลาที่
บ่อ 88
บ่อ 88ครับเป็นบ่อธรรมชาติ ทางทีมงานเคยมาครั้งหนึ่งครับนู่นครับนานแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วครับตอนน้ำแห้งตอนนี้คือน้ำมันขึ้นมาแล้วครับ
นานแล้วเป็นปีแล้วมั้ง
รอบก่อนเรามาอยู่ที่กลางบ่อนู่นครับ รอบนี้
อยู่ฝั่งขวาสุดครับสุด
ใช่ครับมาอยู่ประมาณหัวบ่อได้ครับ มีโอกาสได้มาเช็คไหมครับว่าช่วงนี้ปลานิลเข้าหรือยัง
บ่ายโมงนะครับบ่ายโมงกว่าแล้ว
ใช่ พอมีตัวหรือเปล่าก็ วันนี้ครับผม นี่ครับ เหยื่อที่ใช้ส่งไปทักทาย ชุดแรกครับ หัวตาลหอมหวาน
กับลำบ่งปนิน
แล้วก็ ลำปลานิลครับ สองสูตรนี้เอาอยู่ครับเพราะว่าน้ำ ที่บ่อนี้ค่อนข้างนิ่งน้ำไม่ไหลครับเป็นเหยื่อแบบนวดนิ่มแล้วก็ตีลงไป มีตัว โดนครับ <laughs> โอเคครับผม
โอเคครับมาลุ้นด้วยกัน
มาลุ้นมาเชียร์ไปด้วยกันครับผมไป
อันนี้ก็มาถึงหมายก็ บ่ายโมงกว่าแล้วครับลงเบ็ดเสร็จก็บ่ายโมงครึ่งแล้วครับ โอเคครับผมมาลุ้นด้วยกันครับ นายเอาน้ำแข็งไหม
กินไม่ไกลนะกินใกล้
ก็เลาะนี่แหละ
โหลากลั่นเลย เปิดไหม เปิดกล้อง
เปิดอยู่
มาครับ ปลานิลมาแล้วครับผมโอ้โหลากลั่นเลยครับตัวนี้ ลงขึ้นวน ไปแล้ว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 
อุ้ยอะไร
ไม่ทัน
อยู่ไหม
นี่เมื่อกี้กับคันนี้แล้วนี่เรา เมื่อกี้กับไซส์นี้แหละ คันนี้เลย
เหยื่อหมดแล้วเหรอ
ก็ได้ทำงานครับ มาอีกหนึ่งแต้มครับผม อุ้ย
ผ้าก็มี
ลองดูว่าจะ
เหนียวไหม
เหนียวหรือเปล่า
ไม่เหนียวดิ
ไม่เหนียวเลยครับ
เต็ม ยินเสียงอุ้ย
โอ้กินแรงมากเลยครับ
กดไหลเลยนะมัน
รอบเมื่อกี้อโยเปิดเบรกไว้
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเกินไงรอบนี้ผมปิดเลย ดึงไปไม่ลั่นเลย นี่ครับสายปลาก็โอ้ย
โดนอีก <laughs> โดนอีกแล้ว <laughs> โดนจนได้
อุตส่าห์จับด้วยความประณีตแล้วนะ นี่ครับโอเคลุยกันต่อครับ โอ้โห
หมด
เล็มปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไปแล้ว
ยังอยู่ไหม
อยู่
อยู่
ย้อน ทันไหมเนี่ย
โอ้จะเข้าปากพี่ โอ้ ผ้าอยู่ไหน มาอีกหนึ่งแต้มครับเอาหลุดไปแล้ว
โอ้ไซส์สวยตัวนี้
เอาอยู่เอาอยู่ โอ้ตัวนี้สายสวยครับผมโอเคครับ เกินไป อยู่ไหม
ดึงเข้ามา
ร้อน โอ้ย ตัวนี้
ครับ มาดูไซส์ลากคันพุ่งนะครับ
แรงดีจริง
แต่ก็ไซส์สวยนะครับผมว่า
ๆผ้านะจ๊ะ
โอ้โห อ้วน
ผ้าอยู่ไหนอะนู่น จะได้โดนหลัง นี่ ไม่เข็ดใช่ไหม
ไม่เข็ด เจ็บแล้วไม่เคยจำ ครับ ใส่ปลา
โอ้
โอ้ใส่สวยครับ
มันคันพุ่งอะนะไซนี้
<laughs> แรงดีมากครับผมโอเคครับ
โอ้โห
ของแท้ของแท้ของแท้
อยู่ ย้อน วิ่งย้อน
ไม่อยู่
โอ้วิ่งย้อนเลย
ย้อนสองคันแล้วไม่อยู่สักคันนะ
อะไรวะ เปิดเบรกอ่อนกว่านี้ เปิดเบรกอ่อนกว่านี้ ให้มันลากออกไปได้ พอมันลากไปไม่ได้ปุ๊บมันวิ่งย้อนเลยไง เปิดให้ลั่น พอมันตึงๆปุ๊บมันวิ่งกลับมาเลยกลับปุ๊บมันก็ไม่เข้าหรอก โอ้มันน่าอยู่นะ
ก็มันกินน่าอยู่ มันย้อน
กินช่วงกลางไปนู่นอะ ฝั่งขวานี่ไม่โดนสักตัวเนี่ย ต่อหน้าต่อตาเลย
ลองกลางลองกลาง
เปิด
เข้าอีกคันกดอีกคันครับ
ท่านี้
โอ
เขาก็ยังไม่เข็ด
้เต็มปากบน ได้อยู่ได้อยู่ นี่ครับผม ใส่สวยๆ โอเคลุยกันต่อเลยครับ
อยู่ วิ่งย้อนทุกตัวเลย ออกไม้มาไง โดน ไม่ใช่แล้ว โดนไม้
โดนไม้ กำลังเคลิ้มเลย
ไม้มาไง
กำลังเคลิ้มเลยโอ้โหไซส์สวยครับตัวนี้ อ้วนตึ๊บเลย โอ้โหโดนมาโชคโชนนะ ดูดิ ดูดิ
โดน
อันนี้ของเราฝั่งนี้เนี่ย
อ๋อ
โอ้ตัวนี้ไซส์สวยครับผม อ้วนตึ๊บเลย นี่ครับ โอเคครับ
เกี่ยวอยู่ไหม เฮ้ย เอาหน้าตรงกลางเลย
คือจะเก็บ น่าจะไม่ออก
งัดได้ไหม
ได้
เฮ้ย ใช่เลย
ได้ดิ โอ้โห
นั่นไง บอกนายแล้ว นายจะงัดอ่ะ เบ็ดตัวนิดเดียว
ลืมไปปากมันออก ใส่สวย
นายงัดอ่ะนายไม่เคยงัดสักที
เราก็ดื้อซะด้วย
ตักก็มี ปากเปื่อยหมดแล้ว โอ๊ยไปแล้ว
สองคันเลยเหรอ
เดี๋ยว
เนี่ย นี่ก็กิน โอ้นี่ไม่อยู่
มาแล้ว
อันนี้ก็กินเนี่ย
กิน
นึกว่าพันกันเมื่อกี้
ลูกนะ นี่ยังไม่ผ่าน ประสบการณ์
รอด กินข้าวได้นี่คือว่ารอดละ
ครับผม ใส่สวยๆอีกหนึ่งแต้มครับ
กินสองคันนะได้คันเดียว พี่จับแรงไป ตัวที่พี่ได้นะ ตัวใหญ่
ไปกันเลยทีเดียว เด็กๆนะ มีใช้ไหม เกี่ยวไหม เกี่ยวไหม ไม่ถึง
มาครับ ต่อเนื่องต่อเนื่อง
อันนี้ตีไปยัง
ยัง ยัง อันนั้นยังไม่ได้ตีเลย นี่ครับ ใส่สวยๆกินแรงมาก
อันนี้ก็กด วาย
โอ้โห พลาดไปได้แล้วคอขาว หันพุ่ง
เอา งามไส้แล้ว เดี๋ยว เอาสายเอาก่อน อันนี้มันจะมีไซส์เลยว่ะ เดี๋ยว มีไซส์อันนี้ โบ้น่าจะโบ้ ไซส์จริง โบ้น่าจะโบ้ โอ้โหเกี่ยวอะไรมาวะเนี่ย โอ้ยได้อยู่ กดพร้อมกันเลย โอ้ได้อยู่ โอ้ย
คันพุ่ง สองคันพร้อมกันครับ คันคอขาวกำลังบ่นถึงเลยว่าวันนี้ไม่โดนปลา เอาละครับ นี่ครับ ใส่ผม ของนายโยใหญ่กว่านี้ครับ <laughs> บันเทิง
เป็นมุม
โอ้โหคันนี้คันพุ่ง
พุ่งทั้งคู่อ่ะ
อันนั้นก็พุ่งเหรอ
กดปุ๊บ
โอ้โห
ไปใช้ gripper ครับผมอีกหนึ่งแต้มครับผม
สวยสวยสวย
คอขาวโดนเหรอ
โดนแล้ว เดิมแล้วกำลังบ่นไงคอขาวยังไม่โดน
กินสปอนเซอร์อีกจะได้เยอะอีกตัว นั่นไงยังไม่ทันบอกหยุดเลย เห็นไหมสปอนเซอร์กินสปอนเซอร์อะไรเยอะเลย ไปนู่นเหรอ นี่ มานี่เหรอ เกี่ยวไหม น่าจะเกี่ยว
เกี่ยว
น้ำมัน
เกี่ยวเลย
โอ้มาหมดเลย นี่
นู่นปลาอยู่นู่น
ฮะ
ปลาอยู่ซ้ายปลาอยู่ซ้าย
รอดไหม รอดไหมเนี่ย
รอดสิอยู่ข้างล่าง ทางซ้าย
เป็นไง
โอ้โหมันน้อยนะครับ
เอามาเข้าน้อยไปไหนแล้ว โอ้ไปนู่นแล้ว
นี่ตรงนี้ เดี๋ยวที่มันตึงสาย
ได้ครับนาย อ่านเขาไปทั่วเราอะ
ถ้าไม่รีบไปงัดนี่พุ่งแน่นอนอะ ใส่พุ่งด้วย โอ้ไซส์สวยๆทุกตัวเลย นี่ โอ้ เอาเรื่องครับเอาเรื่อง
ลงหรือปลากิน
หลบแรงซะด้วย
อยู่ไหม
โอ้โหไม่อยู่
นึกว่า
เม็ดโฟมไปกินแล้ว
อยู่
เม็ดโฟมไปกินแล้ว ทันไหมเนี่ย ทันไหมเนี่ย โอ้โห ตกแล้วน่ะ
มาทางนี้แหละ กำลังผสมเหยื่อเลย ปลาก็กำลังกิน
หวา พลาดแค่นั้นได้แค่นี้อ่ะ โอ้ย
โอ้ยอย่าเพิ่งตก เหนื่อยแล้ว
สมิงมาสมิงมา อย่างงัดน่าจะได้เต็มปาก โอ้โห แรงมาก
ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้วด้วย นี่ตีไว้ยังใช่ไหม
คันนั้นตีไปแล้ว
ตั้ง
ตั้งสาย ต่อเนื่องครับ
ตีไปไหนแล้ว
ไม่รู้ลมเมื่อกี้ลม แต่ปลานิลแรงดีทุกตัวเลยนะ นี่ครับ ไอ้สวยๆตอนนี้
ลงมา
คือมืดฝนมา ไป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  สองคันฟัง
โอ้วิ่งย้อน ไม่อยู่
อยู่ไหม โอ้ ลากลอกลั่น กินพร้อมกันเลยตอนนี้ก็กินเนี่ย
ไม่อยู่ ลั่นเลยสับไม่ทัน ไม่อยู่ครับตัวนี้ ข้างหลังมืดตึ๊บเลย
ปลาก็จะกินฝนก็จะตกแล้วครับตอนนี้
ครับผมตอนนี้ก็คงต้องเก็บของแล้วครับข้างหลังมืดมาแล้วครับเนี่ย <laughs> ไม่น่าจะรอดครับ
ดับปึ๊ดเลยลมแรงมากครับ
เก็บของปิดคลิปเก็บของนะครับ
ปลากำลังเข้าเลยครับ
ปลาก็กินเรื่อยๆนะครับเสียดาย ไม่เป็นไรครับผม ไม่รอดครับดูสภาพแล้ว ดินมันเป็นดินขี้โคลนดินเลนดินเหนียวครับ
ดินเหนียว
ไม่น่าจะติดแน่นอนครับแต่น้าก็มากันยังอยู่เยอะอยู่ครับ เก็บบางส่วนก่อนเตรียมของขึ้นรถแล้วก็ เก็บเบ็ดนะครับผมเดี๋ยวสักพักก็ปิดคลิปแล้ว โอเคครับผมมืดมาแล้ว ครับผมตอนนี้ก็ฝนมาแล้วครับต้องรีบเก็บของกลับแล้วครับ
โอ้โหลมแรงมากครับผม
เดี๋ยวมา ดูผลงานวันนี้กันครับผมปิดแบบเร่งด่วนปลาก็กินเรื่อยๆอยู่นะครับ เนี่ยบ่ายโมงครึ่ง นะครับ
นิลล้วนครับผม
บ่ายโมงครึ่งถึง4 โมงครึ่งครับ
โอ้โห
มีไซส์สวยๆอยู่
นี่ครับ ก็ค่าไซส์ครับสำหรับ หมายนี้ โอ้โหแต่ไซส์สวยๆอย่างนั้นเลยครับ โอ้
เสียดาย
ตึงมือตึงมือทุกตัวครับ โอเคครับ สำหรับ
เหยื่อแบบนี้
วันนี้ครับเหยื่อที่ใช้วันนี้ หมดไปเซตหนึ่งครับสำหรับ หมายนี้ ก็กำลังจะผสมอีกเซตหนึ่งฝนมาครับ
ฝนมาแล้วครับ
ต้องรีบมูฟแล้วครับเพราะว่าพื้นเป็นโคลนครับ
ออกยาก
อันตราย โอเคครับผม
โอเคครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม
ครับผม ครับผม
นะท่านใดสนใจเหยื่อก็
สวัสดีครับ
ลุงจงหัวตานะครับผมติดต่อได้ที่ inbox เพจของลุงครับเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้แล้วก็มีจำหน่ายอยู่ที่ร้านตะวันฟิชชิ่งรังสิตฟิชชิ่งโกเมืองทองแล้วก็ ร้านเมืองสามโคกปทุมธานีครับผมโอเคครับผมแล้วเจอกัน EP หน้าครับ
ครับสวัสดีครับ
ด่วนเลยครับดูครับมาแล้ว
ถ่ายรูป